สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่สองสี่หกนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
Financial Crisis Employee พี่ทันมีที่มากับหมวกนี้ยังไงบ้างครับ
มันยุ่งอะไรกับผมอะ
นี่ผมชงให้พี่พูดประโยคนี้เพราะว่าสติกเกอร์ของเรานะฮะ
<laughs>
มันมีประโยคที่พี่พูดเมื่อกี้เลย
มันยุ่งอะไรกับผม
สติกเกอร์ตอนนี้สั่งซื้อได้ที่เพจ Salmon Podcast ครับ
แล้วมายุ่งอะไรกับผม
พูดรู้แล้วมีประโยคอื่นไหม
มายุ่งอะไร
อ๋อนี่อ่ะในสติกเกอร์เนี้ยเดี๋ยวเราขึ้นรูป insert นะครับใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะฮะ
อืม
แล้วก็มีรายการอื่นด้วยแบบ fifteen minutes แล้วก็รายการที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้
เออ ถามตรงๆกับจอมขวัญไม่ใช่
กับจอมขวัญใช่ผมรู้เลยว่าพี่จะพูดเพราะเมื่อกี้พี่เพิ่งเจอพี่จอมขวัญข้างล่างคือ
<laughs> ไม่ใช่คนละขวัญปะ
ฮะ
พี่ขวัญนี่ทำงานยูซีให้เราไม่ใช่จอมขวัญเหล่าเพชรนะ
ก็ใช่อ๋อ
อะไรเนี่ย
ที่พี่ ที่พี่เจอคือพี่ขวัญของ ยู ซี Event เหรอ
ใช่
อ้าวผมนึกว่าพี่เจอพี่จอมขวัญ
แล้วจอมขวัญที่ไหนเป็นลุกลามมันไปผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอีกแล้ว
ครับอ่าวันนี้เรามาอยู่กันในธีมที่ค่อนข้างซีเรียสซีเรียสมากๆคือคือประเด็นเรื่อง
อ่าครับ อ่าใช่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 
stalker นะฮะ
อืม
หรือว่าการติดตามซึ่งมันก็มีทั้งประเด็นเรื่องความคุกคามความน่ากลัวแล้วก็มีเรื่องที่เหยื่อต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้บางคนเนี่ยต้องเผชิญเพียงลำพังรู้สึกเหมือนแบบทำอะไรกับคนที่มา
อืม
stalk ตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่ากฎหมายมันไม่เอื้ออะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ซึ่งเราเคยคุยกันไปในตอนที่พี่ฟาโรมา
อืม
เออก็จะมีกฎหมายเรื่อง stalking case อะไรพวกเนี้ย
ฟาโรมาเล่าเรื่องเคสญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ครับ
น่ากลัวมากครับ
ครับ
แล้วเราก็เลยอยากลองที่จะเอาเรื่องนี้มาพูดอีกสักรอบนึง
เราว่ามันเป็นปัญหาที่มันยังถึงวันเนี้ยมันยังแก้ไขไม่ได้เนาะ แล้วก็ยังเห็นข่าวที่แบบยังมีเหยื่อที่ถูก
ใช่
สต็อกตามที่ทำงานบ้าน
อืม
ออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้าอยู่เลยอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบน่ากังวลใจและน่าคุยกันครับ
ครับผมโอเควันนี้ผมเริ่มก่อนนะครับ
อืม
เรื่องผมเนี่ยมันมีสิ่งที่น่ากลัวเยอะมากก็เลย
อืม
trigger warning เรื่องมีการข่มขืนมีการล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็มีการลักพาตัว
อืม อืม ครับ
มีการ stalk ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ใครที่ยังไม่พร้อมรับเรื่องโหดๆหรือว่าเรื่องเหล่านี้ก็ข้ามไปก่อนได้ครับ
ก็ ครับ
เรื่องของผมเนี่ยผมขอเริ่มเล่าจาก point of view หรือว่ามุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันพี่ทันที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองโรสวิลล์ที่มินนิโซตาที่อเมริกานะครับผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าแมรี่สตอฟเฟอร์
ครับ อืม
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับก็แบบน่าจะสี่สิบกว่าปีแล้วตัวแมรี่เองเนี่ยในวันนั้นนะครับเธอกำลังวุ่นวายกับการเตรียมออกเดินทางไปยังฟิลิปปินส์กับครอบครัวของเธออยู่เหมือนเป็นการเดินทางที่มีภารกิจเกี่ยวข้องกับศาสนาที่เธอกับครอบครัวนับถืออยู่เนาะซึ่งครอบครัวที่หมายถึงเนี่ยก็มีสามีแล้วก็มีลูกๆสองคน
อืม อืม
คือทริปเนี้ยถ้าเท่าที่อ่านข้อมูลมาคือมันจะเป็นทริปที่เธอจะต้องเดินทางไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์เป็นเวลาสี่ปี
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนเป็นทริปที่สำคัญมากๆกับพวกเธอครับแล้วก็หมายความว่าเธอต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้มันเกิดขึ้นได้
อืม
ในวันนั้นเนี่ยเธอก็ได้พาลูกๆทั้งสองคนของเธอเนี่ยไปตัดผมครับเพื่อเตรียมตัวในตอนเช้าเนี่ยเธอได้พาลูกชายวัยหกขวบที่ชื่อว่าสตีฟเนี่ยไปตัดผมที่ร้านแห่งหนึ่งแล้วก็ได้กลับมาบ้านครับเอาลูกสาววัยแปดขวบของเธอเนี่ยที่ชื่อว่าเบสนะครับออกมาตัดผมอีกทีคือ
อืม
สลับกันไปอันเนี้ยเอาเบสออกมาตัดตอนบ่ายครับ
อืม
พอตัดผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอและลูกก็พากันเดินไปที่รถครับก็
ครับ
จอดอยู่ที่ที่จอดรถเนาะในขณะที่เธอกำลังเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารอยู่ครับมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งวัยน่าจะประมาณสามสิบกว่าๆใส่แว่นหนาเตอะเนี่ย
อืม อืม
พุ่งตัวเข้ามาหาพวกเธอในตอนแรกเนี่ยแมรี่คิดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะกำลังหลงทางอยู่หรือเปล่าแล้วก็รุดหน้าเข้ามาถามทาง
อืม
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เอาปืนมาด้วยไม่ทัน
อืม
เขาพกปืนมาด้วยแล้วก็เอาปืนที่เขาพกมาด้วยเนี่ยจี้ไปที่ตัวแมรี่แล้วก็พูดกับเธอว่า I need a ride หรือว่าช่วยพาผมไปส่งหน่อยได้ไหม
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยแมรี่ก็ไม่ได้ลังเลเลยคือถ้าสมมติว่าเขาจะมาปล้นรถไปอ่ะแมรี่พร้อมจะให้กุญแจรถไปกับเขาเลย
ครับ
เพราะว่ายังไงชีวิตของเธอกับลูกๆมันก็สำคัญกว่าแต่สิ่งที่ชายคนนี้ทำอ่ะคือเขาบังคับให้แมรี่ครับกับลูกขึ้นรถไปแล้วก็ใช้ปืนจี้ให้เธอขับพาเขาขึ้นไปทางเหนือแทน
อืม
ซึ่งแมรี่ก็งงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น่ากำลังน่าจะกำลังอยู่ในอาการตื่นตกใจ
ครับ
ก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมทำตามที่เขาสั่งแล้วก็ขับรถไปตามที่เขาสั่งไปแมรี่เนี่ยขับรถไปสักพักครับตามที่ชายคนนี้สั่งเนาะแล้วก็สังเกตเห็นว่าระหว่างทางมันก็ขับไปทางเหนือซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าทิศทางนี้มันมุ่งไปทางไหนแต่ว่าในในหางตาของเธอเนี่ยเห็นว่ามันมีรถตำรวจคันหนึ่งครับโผล่มาในสายตา
อืม
ตรงบริเวณแยกหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังซึ่งชายคนนี้ก็เห็นเหมือนกันแล้วก็เหมือนรู้ว่าแมรี่กำลังคิดอะไรอยู่เขาก็เลยพูดออกมาครับว่าเขาจะยิงเบธทิ้งนะ
อืม อืม
ถ้าเธอขับตรงไปหาตำรวจ
อืม ขู่แบบนั้นเลย
ก็คือขู่แบบนั้นแบบตรงไปตรงมา
ครับ
สุดท้ายแมรี่ก็เลยต้องขับแยกไปอีกทางหนึ่งไม่ทัน
อืม
รถคันนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามทางที่ชายคนนี้สั่งจนมันไปถึงบริเวณนอกเมืองครับแล้วก็เริ่มเห็นแบบเริ่มจากเมืองข้างในเมืองแบบ in the city มันเริ่มกลายเป็นแบบชานเมืองมากขึ้นเริ่มมีป่าไม้ปกคลุมบริเวณรอบๆก่อนที่ชายคนนี้จะบังคับให้แมรี่หยุดรถ
อืม
แล้วก็เอาเชือกเนี่ยมารัดเธอกับลูกเอาไว้
อืม
พร้อมปิดปากไม่ไม่ให้ส่งเสียงออกมา
อืม
ก่อนที่จะเอาร่างของพวกเขาเนี่ยไปซ่อนอยู่ที่กระบะท้ายรถและตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ขึ้นมาขับรถแทน
อืม
ท่ามกลางความมืดมิดที่ได้ยินแค่เสียงลมหายใจของลูกสาวนะครับแมรี่ก็แน่นอนว่าต้องท่วมท้นไปด้วยความกลัว
อืม
เหมือนไม่รู้ว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะในหัวของเธอตอนนั้นน่ะมันไม่มีอะไร make sense เลยเพราะว่าเธอไม่รู้แม้กระทั่งว่าชายคนนี้คือใครเขาเป็นคนแปลกหน้าจู่ๆมาทำแบบนี้ต้องการอะไรและ
อืม ใช่
ทำแบบนี้กับพวกเธอทำไม
ทำเพื่ออะไรอีก
เออ ในมุมมองของแมรี่อ่ะมันเต็มไปด้วยความสับสนเธอไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนแล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปทางไหนจนกระทั่งรถคันนี้มันก็ได้หยุดลงครับ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงกุกกักเหมือนมีอะไรหยิบของสักอย่างสุดท้ายกระบะที่เธออยู่ข้างในนั้นอ่ะฝามันก็ได้ถูกเปิดออกครับแล้วผู้ชายคนนี้ก็ได้เอาล้อสำรองของรถขนาดใหญ่เนี่ย
อืม
มาโยนทับไปที่ตัวเธอกับลูกเหมือนต้องการที่จะ
เพื่ออะไร?
เอาของอันนี้ไปแต่ว่าก็คือเอามาทับแบบดื้อๆไปเลย
เออ ๆ ๆ
เออแล้วเหมือนเหมือนเขากำลังเตรียมตัวอะไรสักอย่างอยู่ครับ และในตอนนั้นเองที่ อยู่ๆมันก็มีเสียงเด็ก จากที่ไหนก็ไม่รู้ครับเดินเข้ามาคิดว่าเป็นเสียงเด็กสองคนแมรี่ถูกปิดตาแล้วมันเป็นมืดๆนะเธอก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
เหมือนเป็นเสียงเด็กสองคนที่เข้ามาคุยอะไรกันสักอย่างครับกับตัวคนร้ายแต่ตัวแมรี่ก็ไม่รู้เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นรู้ตัวอีกทีเนี่ย ฝากระโปรงฝากระบะท้ายรถมันก็ได้ถูกเปิดออกแล้วก็มีร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่งถูกโยนเข้ามาในกระบะท้ายรถที่พวกเขา คุดคู้อยู่ในนั้น ในความมืดเนี่ยนะครับแมรี่พยายามที่จะคุยกับเด็กผู้ชายคนนี้ครับถามไถ่ว่า หนูเป็นใครหนูหนูมาอยู่ในนี้ยังไง
อืม
แต่เหมือนว่าเด็กผู้ชายคนนี้กำลังกลัวมากๆพี่ทันคือเขาไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากชื่อแล้วก็ เหมือนแบบอายุของเขาอ่ะก็แบบเขาชื่อเจสันนะเขาอายุหกขวบพูดอย่างเงี้ยวนไปวนมาแมรี่ก็เลยได้รู้เพียงแค่ว่าเขาชื่อเจสันนั่นเอง
อืม
ตัวเจสันน่ะร้องไห้ไม่หยุดเลยพี่ทันบอกว่าเขาต้องการกลับบ้านเขาอยากกลับบ้านตอนนี้เพราะว่า
อืม
วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ยเขาจะไปหาคุณยายเขาเขาจะไปเยี่ยมคุณยายเขาต้องกลับไปเขาก็ร้องไห้โวยวายแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดการร้องไห้
อืม
แต่ดูเหมือนว่าการร้องไห้ไม่หยุดของเขาเนี่ย มันจะทำให้รถหยุดลงในที่สุดครับ
อืม
ก่อนที่ชายคนนี้ จะเปิดกระบะหลังแล้วก็อุ้มเอาร่างของเจสันออกไป และในตอนที่เสียงฝีเท้าของผู้ชายคนนั้นนะครับเดินกลับมา ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เปิดกระบะหลังอีกรอบนะพี่ทัน
อืม
มันมีเพียงแค่เสียงสตาร์ทรถและรถก็เดินหน้าต่อไป
อืม
สิ่งที่แมรี่สงสัยคือแล้วเจสัน หายไปไหนเพราะมันไม่ได้กลับมาด้วยกัน
อืม
แต่เขาก็ไม่รู้แต่แมรี่ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
หลังจากนั้นแมรี่และก็เบสเนี่ยก็ถูกลำเลียงไปสู่รถตู้สีดำครับที่ไม่มีกระจกเหมือนคนร้ายเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้ว
อืม
แล้วก็ออกเดินทางไปต่อจนไปถึงที่น่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่งในช่วงกลางดึกคนร้ายก็ได้ทำการปล่อยพวกเขาเนี่ยแมรี่และก็เบสเนี่ยไปเข้าห้องน้ำครับก่อนที่จะปิดตาแล้วก็พาพวกเขากลับมาที่รถตู้เพื่อไม่ให้รู้ว่าที่เนี่ยมันคือที่ไหนเนาะ
ที่ไหนครับ
แล้วก็ออกเดินทางกันไปต่อไปยังปลายทางที่เธอกับลูกก็ไม่รู้มันคือที่ไหนนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย รถตู้เนี่ยมันเหมือนจะไปจอดณที่หมายรถตู้ก็ได้หยุดลงแล้วพวกเขาเนี่ยก็ถูกเอาตัวลงมาในผ้าปิดตาถูกจับไปขังรวมกันในตู้เสื้อผ้าพี่ทัน ที่ข้างในเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีแม้แต่ลูกบิดเปิดประตู
อืม
แล้วก็ถูกขังกุญแจล็อกเอาไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้าแห่งนั้นถ้ามานั่งทบทวนดูอ่ะมันเหมือนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ละกันมันถูกวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดี
อืม
คนร้ายลักพาตัวพวกเธอมาคิดไว้แล้วว่าจะให้พวกเธอให้คุณแม่เนี่ยให้แมรี่เนี่ยขับรถเองจนมาถึงจุดหนึ่งที่เปลี่ยนรถเพื่อให้มันไม่ติดกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะหรือว่าเพื่อปลอมแปลงอะไรบางอย่างแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างแนบเนียนเอาเธอไปขังไว้ในตู้เสื้อผ้าที่ก็เตรียมทุกอย่างไว้มีการเอาชั้นวางของออกมีผ้าห่มมีหลอดไฟมีโซ่
อืม
มีพรมเหมือนจัดการไว้ให้พวกเธอเนี่ยอยู่ในห้องนั่งเล่นอย่างนี้อยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างเนี้ยแล้วก็ไม่ให้พวกเธอเนี่ยหนีออกไปได้
ครับ
แต่คำถามสำคัญคือแล้วคนร้ายพี่ทัน
อืม
จะทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร
แล้วตัด
ที่เรายังสงสัยมาตั้งแต่ตอนต้น
แล้วไม่รู้จักกันเลย
ใช่แต่คำตอบทั้งหมดที่แมรี่สงสัยเนี่ยมันได้รับการเฉลย
อืม
ในวันที่สองที่เธอถูกขังครับ
ครับ
คนร้ายได้ทำการเอาตัวแมรี่ออกมาจากตู้เสื้อผ้าที่ขังเอาไว้ครับ
อืม
ปิดตาเธอแล้วก็มัดเธอเอาไว้กับเฟอร์นิเจอร์ในห้องที่ดูคล้ายจะเป็นห้องนั่งเล่น และเขาก็ ค่อยๆเริ่มพูดคุยกับแมรี่ เริ่มต้นจากคำถามแบบง่ายๆครับว่า แมรี่คุณจำเด็กนักเรียนที่พัฒนาสูตรสำหรับปัญหาอัลจิบราได้ไหม
หือ
คือเขาพูดเหมือนว่าเขา
มันเจาะจงมากเลยนะ
มีประวัติมีประสบการณ์
รู้จักกันมาก่อน
ร่วมกันกับแมรี่แล้วก็รู้จักกันมาก่อนอย่างที่ท่านว่าเขาบอกว่าตัวเองอ่ะคือนักเรียนที่เคยเรียนกับเคยเรียนเลขกับแมรี่ตอนที่เขาอยู่มัธยม
อืม อืม
และเขามีมีชื่อว่า Ming Sen Shiue นะครับ
ครับ
พอเขาถามแบบนั้นเนี่ยแล้วก็บอกชื่อตัวเองออกมาเนี่ยแมรี่ก็เหมือนจะจำได้แบบคลับคล้ายคลับคลาว่ามันมีเด็กคนนี้ครับเด็กเด็กคนหนึ่งที่เก่งเลขมากๆและน่าจะชื่อหมิงเนี่ยแหละแต่ว่าเด็กเด็กคนนั้นน่ะเป็นคนเรียบร้อยมากไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับเธอเลย
ครับ
และทำไมเขาถึงทำแบบนี้ สิ่งที่หมิงพูดต่อคือเขาอ่ะกล่าวโทษแมรี่ว่าในตอนที่เธอเนี่ยเป็นครูสอนเลขเขาอ่ะ เธอให้เขาเกรด B
อืม
ซึ่งเกรด B เนี่ยมันคือสิ่งที่หมิงอ้างว่ามันคือจุดด่างพร้อยที่สุดในประวัติการเรียนสุด perfect ของเขา
เกรดบีก็ดูไม่ได้แย่นะ
ใช่ แต่ว่าเกรด B เนี่ยมันทำให้เขาแบบไม่สามารถได้รับทุนการศึกษาเรียนต่อและตัวเขาเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินในครอบครัวพ่อเขาเสียชีวิตไปทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเรียนต่อมหาลัยได้ตามที่ต้องการ สุดท้ายเนี่ยเขาต้องไปเป็นทหาร ถูกส่งไปรบที่สงครามเวียดนามแล้วก็ถูกจับไปเป็นเชลยสงครามในค่ายกักกัน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่หมิงบอกว่าแมรี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นสาเหตุของชีวิตที่ตกอับของเขา แน่นอนว่าจุดประสงค์ของการพูดทั้งหมดเนี่ยมันคือการทำให้แมรี่รู้สึกผิดครับ
ครับ
แมรี่ณตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีการถ่ายวิดีโอเอาไว้บ้าง มีการตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ในตอนที่หมิงเนี่ยพูดคุยกับแมรี่ แล้วเธอก็ได้ถามออกไปว่าอ่ะแล้วคุณจะทำอะไรฉันไม่เป็นการแก้แค้นที่ที่ฉันทำให้คุณชีวิตพังแบบนี้ล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ เธอโดนหมิงข่มขืนอย่างโหดร้าย
อืม
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย และเธอก็ไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นนะเธอจะต้องโดนข่มขืนแบบนี้ครับทุกวัน
อืม
วันละหลายๆครั้งแต่ว่าไม่ลงดีเทลแล้วกัน
อืม ครับ
ตัดภาพมาที่บ้านของแมรี่ครับในตอนที่เธอแล้วก็เบสหายตัวไปไม่กลับมาอันนี้มันเป็นวันที่เธอถูกลักพาตัวไปเลยเนาะตอนนั้นสามีของเธอแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็รอให้พวกเขาเนี่ยกลับมาที่บ้าน
อืม
น้องสาวของแมรี่เนี่ยก็มารออยู่ที่บ้านเพื่อทานข้าวเย็นพร้อมกันแต่แมรี่ก็ไม่ยอมกลับมาสักทีอ่ะ
อืม อืม
เหมือนหายไปไหนก็ไม่รู้เนาะเพราะเขาก็เลยโทรไปถามซาลอนที่เธอไปตัดผมทางร้านก็ยืนยันว่าแมรี่กับลูกเนี่ยออกมาตั้งแต่ช่วงสี่โมงครึ่งแล้วแต่ว่าเคยไม่กลับไปที่บ้านหรอนั่นแปลว่าตอนนี้มันมีช่วงแกลบที่หายไปและแมรี่กับเบสเนี่ยน่าจะหายตัวไปแล้วแหละ พวกเขากังวลมากครับพยายามตามหาพยายามถามไถ่เพื่อนๆคนรอบตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็มีการไปเช็คกับประวัติโรงพยาบาลใกล้ๆว่า
อืม
มีการแอดมิดเข้าไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเพื่อไปดูว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะแต่สุดท้ายก็ไม่มี พวกเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจในคืนนั้นครับแต่ปรากฏว่าในคืนนั้นน่ะตำรวจก็กำลังหัวหมุนกับคดีการหายตัวไปของเด็กคนหนึ่งอยู่
ครับ
เด็กคนนั้นคือเจสัน
อืม
คือ มันมีการหายตัวไปสองคนติดต่อกัน
อืม
โดยที่ตำรวจเองอ่ะณตอนนั้นน่ะก็กำลังวุ่นกับคดีเจสันอยู่เพราะว่า
อืม
มันมีการแจ้งความเข้ามาก่อน
อืมๆ
แล้วพอมีการแจ้งความแมรี่กับเบสหายเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็น
อืม
first priority คือเจสันอันดับที่สองคือแมรี่กับเบส
คือทำคดีนี้เข้ามาก่อน
ใช่ คือส่วนหนึ่งคือมันมีความสับสนตรงนี้ว่ามันเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปสองเคสพร้อมๆกัน และมันก็ไม่ได้คิดว่าเป็นคดีเดียวกัน
อืม นึกออก
เออเพราะว่า ตำรวจไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสาเหตุการหายตัวไปของทั้งสามคนเนี้ยมันคือคนคนเดียวกันจนกระทั่งพวกเขาได้ไปสำรวจบริเวณที่เจสันหายตัวไปครับ
ครับ
แล้วก็พบว่ามันมีป้ายทะเบียนรถของแมรี่เนี่ยตกอยู่ที่นั่น มันน่าจะเกิดขึ้นจากตอนที่หมิงขับรถแล้วมันเกิดชนอะไรบางอย่างแล้วมันร่วงตกลงมา คดีทั้งสองเนี่ยก็คือการหายตัวไปของเจสันวิลค์แมนคือเด็กคนนั้นครับ
อืม
กับแมรี่กับเบสเนี่ยก็เลยเริ่มถูกจับมาเชื่อมโยงกัน
อืม อืม
และก็เริ่มมีการออกตามหาตัวคนร้ายในทันที ตัดภาพกลับมาที่บ้านที่แมรี่ก็ลูกเนี่ยถูกขังเอาไว้ครับ
อืม
แมรี่ถูกหมิงข่มขืนทุกวันวันละหลายชั่วโมงแล้วก็
อืม
หลายต่อหลายครั้งมีการบันทึกเทปเอาไว้ด้วยครับเพื่อ เติมเต็มอะไรบางอย่างของตัวหมิงเอง
อืม
สิ่งที่แมรี่กลัวที่สุดในระหว่างช่วงเวลานั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าตัวเองจะโดนอะไรแต่ว่ามันคือ กลัวว่าลูกของเธอที่อายุเพียงแค่แปดขวบครับจะโดนคนร้ายคนนี้หมิงเนี่ย ทำอะไรหรือเปล่าสุดท้ายเธอก็เลยต้องยอมรับจบทั้งหมดเพื่อปกป้องลูกเอาไว้ไม่ให้
อืม
คนร้ายมาทำอะไรกับลูกของเธอ
ครับ
แต่ว่าเวลามันผ่านไปหลายวันไม่ทันหมิงก็เริ่มมีอาการไม่พอใจในตัวแมรี่
ครับ
เขาก็บอกว่าแมรี่ไม่เคยแสดงออกถึงความรัก ในแบบที่เขา วาดฝันไว้ในจินตนาการกับเขาเลย
แล้วจะไปรักทำไมล่ะเนาะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เขาก็เลยทำการบังคับบอกแมรี่ให้แสดงความรักความลุ่มหลงต่อเขาให้หน่อยในระหว่างที่ถูกข่มขืน ซึ่งแน่นอนว่าแมรี่ปฏิเสธเพราะว่าเธอไม่ได้รักเขาแน่นอนเธอถูกลักพาตัวมาเธอกำลังถูกข่มขืน
อืม ครับ ใช่ๆๆ อืม
และเธอมีสามีแล้วก็มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าจู่ๆหมิงก็ หยิบถุงพลาสติกอันใหญ่หนึ่งขึ้นมาครับ แล้วก็พูดว่า คุณเคยเห็นคนขาดอากาศหายใจตายไหม
เชี่ย น่ากลัว
ถ้าคุณไม่ยอมอ่ะคุณจะได้เห็นลูกสาวตัวเองตายจากมัน แล้วเขาก็เริ่มเอาถุงพลาสติกไปครอบร่างของเบสเอาไว้ครับแล้วก็เริ่มขู่ว่า เบสจะถูกเขา
อืม
ฆ่าเบสก็เริ่มร้องครับพอเริ่มร้องเนี่ยถุงพลาสติกมันก็เริ่มแนบชิดกับร่างของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จนสุดท้ายอันนี้แบบ แย่มากคือ แมรี่ต้องยอมไปจูบที่แก้มของหมิงครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่พอใจอยู่ดีเธอเลยต้องจูบปากกับเขา เขาถึงจะพอใจแล้วก็ถุงพลาสติกออกจากร่างของเบสแล้วก็ตามมาด้วยเหตุการณ์อันโหดร้ายที่
อืม อืม
แมรี่ต้องเผชิญหลังจากนั้น แมรี่และก็เบสเนี่ยยังคงถูกขังถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไปเรื่อยๆจนนานวันเข้าครับทุกสิ่งที่เกิดมันก็เริ่มบิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆคือหมิงเนี่ยพยายามที่จะหย่อนยานความเข้มงวดบางอย่างให้พวกเขาเนี่ยเริ่มได้ไปกินอาหารในครัวในครัวชั้นบนได้
ครับ
ให้แม่กับลูกคู่นี้อาบน้ำได้หรือกระทั่งเอาอูโน่มานั่งเล่นกับเบสอะ
อืม
เพราะว่าเหมือนในทั้งหมดดูเป็นครอบครัวเดียวกัน
กำลังทำให้ทุกอย่างเหมือนว่าไม่ ไม่ ไม่ได้มีการลักพาตัว
ใช่
เกิดขึ้น
ซึ่งมันก็น่าสะอิดสะเอียนมากๆเหมือนกัน
ครับ
แมรี่เนี่ยถูกบังคับให้เขียนจดหมายถึงสามีสองฉบับครับฉบับแรกเนี่ยคือเขียนไปบอกว่าเธอไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือหายตัวไปนะสบายใจได้เธอแค่หนีออกมา
อืม
ฉบับที่สองคือ เขียนไปเพื่อยืนยันว่าเธอสบายดีตำรวจไม่ต้องออกตามหาตัวเธอแล้วนะ แล้วก็มีการส่งมายังบ้านของของแมรี่ส่งมายังสามี หลังจากนั้นเนี่ยหมิงก็ทำการพาแมรี่ครับไปเดินซื้อเสื้อผ้าในห้าง มีการชวนเบสไปเที่ยวในวันหยุด ยิ่งเวลามันผ่านไปนานเข้ามันก็เริ่มลามไปถึงการพา แมรี่กับเบสเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อืม อืม
เหมือนเขาพยายามสร้างภาพครอบครัวปลอมๆขึ้นมา
อืม
กับคนที่เขาลักพาตัวมาเนาะในขณะที่แมรี่และก็เบสเนี่ยพยายามที่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือในทุกครั้งที่มีโอกาส
อืม
แมรี่พยายามที่จะเอาเช็ค ในกระเป๋าตัวเองเนี่ยไปสั่งซื้อของเพื่อมันมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวในบัญชีเผื่อมันจะมีการตามสาวมาถึงตัวของเธอได้แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะหรือว่าตัวเบสเองเนี่ยก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากเด็กในละแวกที่บ้านที่เธอถูกขังอยู่ แต่มันก็ไม่มีใครสนใจมาช่วยเธออยู่ดีคือทั้งสองคนเนี่ยพยายามทุกวิถีทางแล้วที่จะเอาตัวเองออกมา แต่ว่าก็ต้องกัดฟันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่ง มาถึงวันหนึ่งที่ มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น วันนั้นน่ะหมิงบอกว่า เขาดูและไม่น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ตลอดไปเพราะว่าสุดท้ายตำรวจอาจจะตามมาเจอหรือว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ได้เขาก็เลยวางแผนที่จะซื้อรถบ้านไม่ทัน
อืม อืม
เพื่อพาทั้งสามคนเนี่ยไปอาศัยอยู่ด้วยกันในรถบ้านคันนั้น
คือมันจินตนาการถึงการเป็นครอบครัวจริง ๆ นะ
ใช่ใช่ใช่ แน่นอนว่าพอแมรี่ได้ยินแบบนั้นน่ะ สิ้นหวังมาก
อืม
เพราะว่า ในขณะที่อยู่ที่บ้านที่อยู่นิ่งๆอ่ะ
อืม
ยังไม่มีใครตามหาเธอเจอ
นี่คือแบบรถที่ไปเรื่อย ๆ อะ
ใช่แล้วใครจะหาพวกเธอเจอกัน
อืม ครับ
แต่แล้วครับในช่วงเวลาสิ้นหวังแบบนั้นน่ะแมรี่ก็บอกครับว่าเธอได้ขอพรต่อพระเจ้าครับบอกว่าถ้าท่านจะช่วยพวกเราหนีไปได้ ขอให้วิธีการที่หนีไปได้มันเป็นอะไรที่ง่ายและพวกเธอสามารถทำได้เองจริงๆ
ครับ
คือเธอไม่รู้จะพึ่งใครแล้วก็เลยพึ่งพระเจ้าเนาะ เช้าวันนั้นครับหมิงก็ออกไปจากบ้านเพื่อไปทำงานตามปกติเลยแล้วก็จัดการล็อกพวกเธอไว้ในตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม แต่วันนั้นนะครับแมรี่ที่ถูกบีบบังคับให้เอาตัวรอด
อืม
เธอก็ได้เห็นว่า พอมันนั่งสังเกตดีๆ
อืม
คือเธอถูกรัดเอาไว้ด้วยมันมันเป็นเส้นเคเบิลเป็นเส้นเส้นเชือกเล็กๆอ่ะ
อาๆนึกออก
เออแล้วมันถูกรัดเอาไว้กับแมรี่กับเบสเนี่ยถูกเชื่อมเอาไว้ด้วยกัน
ๆ ครับ
และสายเนี่ยมันดันไปถูกม้วนอยู่กับบานพับประตู
อืม
ซึ่งนั่นแปลว่า ถ้าเธอสามารถเอาบานพับเนี่ยออกมาได้
ก็จะหลุด
ก็จะหลุดออกมาได้
เออ
ซึ่งในความสิ้นหวังนั้นน่ะเธอสังเกตเห็นสิ่งนี้สิ่งที่เธอทำหลังจากนั้นคือเธอไม่มีทางเลือกแหละเธอก็เลยพยายามที่จะทำด้วยวิธีทางผมไม่แน่ใจในดีเทลว่าเธอทำอะไรบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเธอสามารถเอาพินที่มันยึดบานพับตู้เสื้อผ้าไว้
ครับ
ออกมาได้
ครับ
แล้วก็เอาบานพับออกมาได้สุดท้ายเธอก็เลยเป็นอิสระกับลูกกับเบสแล้วก็ออกมาข้างนอกตู้เสื้อผ้าได้สำเร็จไม่ทันแต่ณโมเมนต์ที่เธอออกมาสิ่งแรกที่ทั้งสองคนรู้สึกอ่ะมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบอิสระมันความรู้สึกรู้สึกกลัว
กลัวว่าโดนมาเจออีกรอบถูกเปล่า?
ใช่กลัวว่าแบบหมิงจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแล้วมาจับพวกเขากลับเข้าไปในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
อืม อือ ๆ ๆ ครับ
คือเธอเนี่ยพยายามทำทุกอย่างให้มันเงียบที่สุดเพื่อที่ว่าถ้าหมิงอยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะได้ไม่รู้ตัวว่าพวกทั้งสองคนนี้หนีออกมาได้แล้ว
อืม อืม อืม
แต่รอแล้วรอแล้วมันก็ไม่มีสัญญาณว่าหมิงน่าจะอยู่ตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยแล้วก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาที่ที่ชั้นสองครับเพื่อโทรไปยังสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดเพื่อ
อืม
ขอความช่วยเหลือบอกว่าเธอคือแมรี่สตอฟเฟอร์
อืม
และเบสที่หายตัวไปแล้วก็บอกที่อยู่ของบ้านหลังนี้ครับที่เธอเห็นที่อยู่จากป้ายผ้าซักแห้งในตู้เสื้อผ้า
อืม อืม สังเกตเก่งเหมือนกันนะ
เออแล้วก็เลยเอาสิ่งเนี้ยมาบอกกับตำรวจว่าเธออยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ได้โปรดส่งความช่วยเหลือมาตอนที่พวกเธอเนี่ยรอตำรวจมารับอะครับพวกเธอกลัวมากๆเลย
อืม
ว่าหมิงจะกลับมาหรือเปล่านะในช่วงที่รออยู่อะ
เราว่ามันคงเป็นการรอที่นานมาก ๆ อะเออ
ใช่คือเธออธิบายว่ามันเป็นการรอเหมือนแบบชั่วกัปชั่วกัลป์ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนเนาะ
อืม ๆ อืม
ก็ไปซ่อนอยู่หลังรถคันนึงของหมิงเพื่อที่ว่าเขากลับมาจะได้ไม่เจอทันทีแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็มาถึงครับและพวกเธอก็ได้รับความช่วยเหลือในที่สุดหลังจากนั้นครับตำรวจก็ได้ไปควบคุมตัวหมิงที่ที่ทำงานของเขาครับแล้วก็เรื่องราวก็เข้าสู่ช่วงการดำเนินคดี
อืม อืม อืม
จากวันแรกที่แมรี่และก็เบสถูกลักพาตัวไปจนถึงวันที่หมิงถูกจับอะครับแล้วก็เรื่องทุกอย่างมันจบอะเวลาผ่านไปห้าสิบสามวัน
เดือนกว่า ๆ
เกือบสองเดือน
เกือบ สอง เดือน
ที่พวกเธอต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นครับ
ครับ
หลังจากที่หมิงถูกจับครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วหมิงคือใครกล่าวโดยสรุปเนี่ยคือหมิงเนี่ยเป็นอดีตนักเรียนของแมรี่จริงๆพี่ทัน
อืม
คือในช่วงที่เธอเคยสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งเธอสอนเลขสอนอัลจิบราให้กับเด็กม สามครับอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในโรสวิลล์แต่ที่เขาบอกกับเธอในตอนนั้นน่ะที่พี่ทันน่าจะจำได้มันคือบอกว่าเป็นเธอให้เขาเกรด บีทำให้เขาชีวิตตกอับเนี่ยแทบทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกหมดเลย
เออ อืม
ความจริงแล้วเนี่ยหมิงเป็นเด็กนักเรียนดีมาก
อืม
จบอันดับหนึ่งของชั้นเรียนในช่วงมัธยมปลายและน่าจะได้ทุนการศึกษาเรียนต่อในทุกมหาลัยที่เขาอยากไป
เออ
ได้รับการโหวตว่าเป็นคนที่น่าจะประสบความสำเร็จที่สุดของชั้นเรียนไม่เคยเป็นทหารแล้วก็ตัวเองก็ทำธุรกิจของตัวเองมีฐานะที่โอเค แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่ดีเด่นนิสัยปกติจากปากคำของคุณครูอะไรพวกนี้แต่มันก็มีคำบอกเล่าของเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวหมิงบอกว่า
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยมันมีไซน์หลายอย่างว่าหมิงเนี่ยน่าจะมีความคลั่งไคล้ แล้วก็ลุ่มหลงในตัวแมรี่เอามากๆอ่ะ
ที่เป็นครู ณ ตอนนั้นนะ
ใช่
อืม
แล้วก็ยังคงติดตามข่าวสารความเป็นไปของคุณครูคนนี้เสมอ เขาเคยเขียนเรื่องสั้นที่ เป็นเรื่องสั้นแฟนตาซีแล้วกันที่สนองจินตนาการทางเพศของตัวเองกับคุณครูคนนี้
อืม
แล้วก็มีบันทึกเอาไว้อยู่ในในคลังเก็บของเขา
ครับ
และความคลั่งไคล้เนี่ยมันก็ไม่เคยลดหลั่นไปตามกาลเวลาเลยมันมีแต่จะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าตอนที่เขาลงมือก่อเหตุกับตอนที่เขาเป็นนักเรียนไม่ทัน
อืม
เวลามันผ่านไปสิบห้าปีแล้ว
อืม
แต่เขายังไม่สามารถลืมคุณครูคนนี้ได้เลย
อืม
มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตอนที่ แมรี่และก็ครอบครัวเนี่ยไปทำภารกิจทางศาสนาที่ฟิลิปปินส์
อืม
หมิงเนี่ยดันไปปรากฏตัวที่บ้านของครอบครัวของสามีของแมรี่
ตามถึงขั้นนั้น
สาเหตุคือสามีของแมรี่เนี่ยชื่อว่าเอิร์ฟครับ
ครับ
เขาใช้ชื่อเดียวกับคุณพ่อ
อืม
คือ ตัวหมิงเนี่ยเข้าใจว่าเอิร์ฟเนี่ยคือเอิร์ฟที่เป็นสามีของแมรี่
อืม
ก็เลยไปปรากฏตัวที่บ้านของคุณพ่อสามีของแมรี่
อืม
และก็ไปเอาปืนขู่ครับปืนขู่พ่อสามีเนี่ยให้เอาภรรยาเข้ามาเพราะคาดหวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นแมรี่ที่เขาตามหาอยู่
อือ ๆ
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เว้ย
อืม
พอรู้ตัวว่าไปผิดบ้านอ่ะเขาก็เอา คุณพ่อกับคุณแม่ของของสามีของแมรี่เนี่ยไปขังไว้ในห้องใต้ดินแล้วก็ขู่ว่าถ้าบอกเรื่องนี้กับใครเนี่ยเขาจะกลับมาที่นี่แล้วยิงทุกคนตายให้หมดเลย
อืม
พวกเขาก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร
ครับ
เลย ซึ่งมันก็ เหตุการณ์นี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความความน่ากลัวความพยายามที่จะติดตามชีวิตของแมรี่อยู่เสมอครับแล้วก็ความต้องการครอบครองเธอถึงขนาดที่ สามารถก่อเหตุที่มันอุกอาจเช่นนี้ได้อย่างไม่เกรงกลัว และในตอนที่หมิงเนี่ยได้รู้ว่าแมรี่และก็ครอบครัวกลับมาที่โรสวิลล์เนี่ยเขาก็ได้ไปสอดแนมชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำมาตลอดเนาะ เขาตามติดตัวเธอตาม stalk ตัวเธอ
อืม
แล้วก็มักที่จะซุ่มอยู่ในป่านอกอพาร์ตเมนต์ครับเพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมของแมรี่อยู่เสมอ แมรี่เนี่ยเดาว่าหมิงน่าจะน่าจะเริ่มเห็นจากกล่องพัสดุจำนวนมากที่บ้านก็เลยรู้อยู่ไกลๆว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการย้ายออกจากบ้านเร็วๆนี้
อืม อืม
มันเลยจะเป็น sign ว่าเขาต้องรีบลงมือก่อเหตุเร็วๆนี้
อืม
ก่อนที่จะไม่มีโอกาสอีก ในช่วงก่อนที่จะถึงการลักพาตัวที่ผมเล่าไปตอนต้นหมิงถึงขนาดที่เข้าไปในบ้านของแมรี่พี่ทันไปเจาะรูตรงใต้เตียงของเขาอะ
อืม
เพื่อที่ว่าอาจจะใช้ในการลักพาตัวก็ได้
ยังไงอะ
คือ
รูแบบ รูเข้าไปในบ้าน อย่างงี้เหรอ?
เข้าไปในบ้าน
เชี่ย น่ากลัว
ปีนเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเจาะรู
อา ๆ ๆ
ใต้เตียงที่ซ่อนอยู่
อาๆ ๆ
แล้วก็เขารู้แม้กระทั่งว่ากุญแจสำรองของบ้านแมรี่เนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำแล้วเขาก็เคยบอกกับแมรี่ว่าเขาเนี่ยพร้อมจริงๆที่จะทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวเธอมา
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เล็งเห็นจังหวะที่เหมาะเจาะตอนที่เธอพาลูกไปร้านตัดผมนะแล้วก็ตัดสินใจจะลงมือลักพาตัวเธอณตอนนั้นและเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่ผมได้เล่าไป สิ่งที่ต้องพูดถึงอีกอย่างคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กคนนั้นครับเจสันเด็กวัยหกขวบที่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยเพียงแค่ว่า
ใช่ๆ
เข้ามาคุยกับหมิงตอนที่เขากำลังก่อเหตุอยู่มายืนด้อมด้อมมองมองอยู่ที่กระบะท้ายที่มันมีแมรี่แล้วก็เบสซ่อนอยู่เนาะ
อืม
เขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้อย่างไม่ได้เต็มใจแต่สุดท้ายเนี่ยเขาถูกหมิงทุบจนตายครับด้วยแท่งเหล็กแล้วก็โยนศพทิ้งไว้อย่างไม่ใยดี
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างน่ากลัวมากคือสถานที่ที่แมรี่และก็เบสถูกขังไว้อะ มันคือบ้านพ่อแม่ของหมิงเนาะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย มันอยู่ห่างออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของแมรี่แล้วก็ครอบครัวเพียงแค่ หกไมล์ ไม่เกินสิบกิโลเมตร
เกือบๆ ไม่เกิน สิบ อะ เจ็ด หกเจ็ด โล
ซึ่งมันใกล้มาก
เจ็ดแปด โลอืม
เก้าน่าจะเก้ากว่า
อืม
ซึ่งมันแบบใกล้มากๆนั่นแปลว่าที่ผ่านมามีการขับวนเพื่อทำให้แมรี่ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนแล้วก็
เพราะแม่รู้สึกว่า มันยาวนาน
ใช่ เออแต่สุดท้ายมันอยู่ใกล้แค่นี้เอง
ครับ
ครับ สุดท้ายนะครับจากหลักฐานทั้งหมดที่เป็นวิดีโอที่ตัวเขาถ่ายเก็บไว้เองเนี่ยหรือว่าคำให้การของแมรี่และก็เบสเนี่ยสุดท้ายหมิงก็ถูกตั้งข้อหาลักพาตัวครับแล้วก็จากคดีที่เขาฆาตกรรมเจสันก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าเขายอมรับดีลที่จะพาตำรวจไปชี้ตัวศพเหมือนไปหาศพจนพบ
อืมๆ
ก็เลยถูกลดดีกรีจาก first degree murder เหลือ second degree murder ก็คือลดโทษไป
อืม
แต่ว่ามันมีอีกนิดนึงในตอนในคดีเนี่ยครับตอนที่มันมีการไต่สวนเกิดขึ้นใน
อืม
ชั้นศาลเนาะ ในคดีฆาตกรรมของเจสันครับแล้วก็แมรี่เนี่ยกำลัง ลุกขึ้นมาพูดให้การหรือว่า testify อยู่ จู่ๆเนี่ยหมิงก็ลุกขึ้นมาไม่ทัน แล้วก็เอามีดที่เขาซ่อนไว้อะ มาฟันเข้าไปที่หน้าของแมรี่
อืม
ตอนที่เธอกำลังพูดอยู่
อืม
รอยแผลเนี่ยมันเป็นตั้งแต่คางไปจนถึงปาก
อืม น่ากลัวอืม
ซึ่งมันเป็นการสื่อสารเป็นในๆว่า ถ้าเขาไม่ได้ครอบครองเธอก็ ไม่มีใครมีสิทธิ์ครอบครองเธอทั้งนั้นครับแล้วก็แม้แมรี่จะรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้เนี่ยแต่รอยแผลนี้ก็ถูกเย็บไปถึงหกสิบสองเข็ม
อืม
และแผลใจที่ไม่มีวันเยียวยาไปอีกนาน
ครับ
สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆเนี่ยสุดท้ายหมิงก็ถูกตัดสินว่าผิดจริงฐานลักพาตัวแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวแมรี่และก็เบสต้องถูกจำคุกสามสิบปี แล้วก็ฐาน second degree murder ที่ไปฆาตกรรมเจสันวิลแมนนะครับถูกตัดสินให้ต้องจำคุกสี่สิบปีแต่ก็ ติดคุกควบคู่กันไปกับกระทงแรกได้ ในปีสองพันสิบเนี่ยมันมีการพยายามยื่นขอทัณฑ์บนหรือว่ายื่นออกมาจากคุกอ่ะ แต่ศาลก็ไม่ได้อนุมัติหรือว่าศาลก็ปฏิเสธไปเพราะว่าพฤติกรรมของตัวหมิงเนี่ยมันดูรุนแรงแล้วก็น่ากลัวเกินไปที่จะปล่อยออกมากลับสู่สังคมหรือว่า ศาลก็บอกว่าต่อให้เขาได้ออกมาจากคุกจริงๆอะครับเขาก็ต้องเข้ารับการ ดูแลอย่างใกล้ชิดในโปรแกรมของรัฐอยู่ดี ซึ่งคำคำตอบนั้นของศาลเนี่ยมันทำให้แมรี่แล้วก็เบสสบายใจขึ้นมากๆ
ครับ
เพราะว่าหมิงเนี่ยเคยขู่พวกเขาว่า เขาจะไม่มีวันลืมพวกเธอเลย
อืม
ต่อให้พวกเธอตายไปแล้วเนี่ยเขาจะไปตามจัดการกับลูกๆหลานๆของพวกเธออยู่ดี
ครับ
ในปีสองพันสิบหกก็มีการพยายามที่จะขอออกมาจากคุกอีกครั้งหนึ่งแต่ศาลก็ปฏิเสธเช่นเดิมและทุกวันนี้หมิงก็ยังอยู่ในคุกอยู่นั่นเองนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นการจบลงของเรื่องราวอันหนักหน่วงของ Mary Stauffer
อืม
มีการเอาไปทำภาพยนตร์ด้วย
อืม เหรอ?
โดยช่องชื่อว่า Lifetime ครับชื่อชื่อภาพยนตร์นี้คือ Abducted แล้วก็ The Mary Stauffer Story ครับ
ครับ
ฉายไปในปีสองพันสิบเก้าก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ
คือ โอ้โฮ มันมีอะไรหลายอย่างที่น่ากลัวมากเลย คืออย่างแรก คือสิ่งที่เด็กนักเรียนคนหนึ่งมีต่อครู
ใช่
แล้วมันพัฒนากลายเป็นความรู้สึกคลั่งไคล้เกินไปอะ
อืม
น่ากลัวนะ
น่ากลัวแล้วมันแบบเราไม่มีทางรู้เลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาเป็นเด็กนักเรียนปกติ
ใช่ๆๆ
เงียบๆคนนึงแต่ว่าเก็บความแฟนตาซีนั้นน่ะมาไว้ถึงสิบห้าปี
ซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ยไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาง่าย ๆอะว่าเขามีอาการ
อืม
หรือเขามีอะไร เป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ใช่
ครับ
ครับแล้วก็ผมว่ามันมี detail หลายๆอย่างที่มันน่ากลัวในเรื่องนี้แหละ
อืม
ความแบบโหดเหี้ยมของคนร้ายการฆ่าเด็กอย่างไม่ลังเล
การล่วงละเมิดทางเพศอีกนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับผมก็หนักอยู่ครับ